ซันจากบล็อกของอาทิตย์ในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ art มันป๊อปครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแบบส่งท้ายปีนะ ก็แบบชิลๆเบาๆ ไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ
มันไม่มีอะไรให้พูดพี่ซันก็พูดไปหมดแล้วไง
วันนี้ก็เลยจะส่งท้ายปีด้วยการจะมาเล่าคลิปที่เราทำในปีนี้นะ
เล่าเบื้องหลังเหรอ
สรุปแล้วกันว่ามันเป็นยังไง นึกอะไรออกก็จะเล่า มันเป็นปีที่แบบต้องบันทึกเอาไว้ไง เป็นปีที่เหี้ยมากจริง <laughs> มาไล่ดูกันว่า ปี 2020 นะครับ Wolf in Sheep มีคลิปอะไรบ้าง คลิปแรกเลย รีวิว Minolta TC1 อันนี้พี่ไป test ที่เกาหลี
เอ้ยอ๋อ
เอ้ย โอ้อู้อา
ก็บอกให้เติ้ลพูด
อีอาจริงๆมันเป็นกล้องที่พี่ประทับใจมาก มันสวยเล็ก
อ๋อ
แล้วก็ถ่ายออกมาดีเลย แต่ว่ามันดันไม่เหมาะกับพี่
เพราะอะไรพี่ซัน
เพราะว่าดูในคลิปเอา <laughs> คลิปต่อมาอันนี้เป็นคลิปที่ทำเล่นๆเลยนะ เอาเติ้ลเป็นนางแบบ
รีวิวฟิล์มเหรอจำได้ว่าเป็นคลิปรีวิวฟิล์มแรกๆเลยด้วยซ้ำเราตั้งใจทำแบบเร็วๆด้วย
ใช่ ใช่ทำแบบเร็วมาก
ไม่มีการวางแผนเลย
ไม่วางแผนที่อะไรเลย
พี่ซันบอกว่าเติ้ลปาไปถ่ายรูปกันแล้วเติ้ลก็ชวนปอออกมาเป็นเพื่อน โบโคเมโทรโพลิส
ใช่ แล้วพอถ่ายออกมาแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย สวยว่ะดูเป็นหนังนวพลแต่ถ้าไปดูรูปเติ้ลตอนนี้ก็
เอาไปทิ้ง อย่า insert ไม่
ประหลาด คลิปต่อมาตอนนั้นยังไม่ได้เป็น Everybody Shoot ยังเป็น Photo Walk ป๊อป
พี่ป๊อปปองกูล
ปองกูลตอนนั้นก็ ไปเดินถ่ายกันที่ตลาดบางกะปิ มันก็เลยทำให้เรามองเห็นมุมอีกมุมหนึ่งของป๊อป ซึ่งเนี่ยเราก็ชวนป๊อปมานั่งคุยเป็น talk art talk กัน เขาก็คิดอะไรของเขามาเยอะ ใช้ความรู้สึกอะใช้ emotional คลิปต่อมาอันนี้เป็นตกทอดมาจากการที่ไปปี 2019 พี่ไปยุโรป พี่ไปฝรั่งเศส อัมสเตอร์ดัมรอตเทอร์ดัม แล้วก็ไปเวนิส เพื่อที่จะแบบไปเก็บ art exhibition แล้วก็มาทำเป็นคลิป ซึ่งคนแทบไม่ดูเหี้ยเลย <laughs> น้อยมาก
วิว10,000
ปีนึงอะ
ตอนนี้เกี่ยวกับอะไรนะ
ตอนนี้เป็นตอนที่พี่ไปปารีสแล้วมันจะเป็น exhibition ของอองรีคาเทเบซอง เรียกว่าเป็น super classic ช่างภาพของฝรั่งเศส พี่แบบเนิร์ดมากอ่ะ คือไปยืนรอแบบวินาทีแรกที่ exhibition นี้เปิด
น่ากลัวจัง
11 โมงวันแรกก็ไปยืนแบบ 10 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำอะไรพี่ซันทำไมต้องขนาดนั้นนะมัน
เพราะว่ามันกะเวลาไม่ถูก แค่นั้นแหละ
อ๋อนึกว่าแบบไปรอแล้วจะได้เจอหรือแบบเขาตายยัง
ไม่เขาตายไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> เจอต้องจุดธูปแล้ว คลิปต่อมาก็จะเป็นคลิปรีวิวกล้องที่เรียกว่าฮิตที่สุดของปีเลยเนาะ Yashica Electro 35
โอ้ พี่ครับผมเพิ่งซื้อ Yashica Electro ตัวนี้มา
โยนคลิปนี้ไปเลย ยอดวิว 120,000
เขาบอกว่าพี่ซันอะทำราคามันขึ้นตอนแรกมัน 2-3 พันแต่มันขึ้นเป็นอ้าว
ไม่ใช่ไอ้นี่ก็เวอร์ 2-3 พัน สัก 4,000
แต่ก็กลายเป็นแบบเท่าไหร่อะ 8,000 เนาะ
วันนั้นพี่ดูว่าตกใจ 7,500 มีอยู่จริงไปเดินดูที่เมกา
ใช่ ต้องขึ้น insert ไปแบบว่ายายาวงการกล้องฟิล์ม
ไม่ คลิปต่อไปอันนี้ตลกมากพิธีสแกนฟิล์มด้วยกล้องดิจิตอลคือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการต่อยอดมาจากตอนคลิปสแกนฟิล์ม
คลิปสแกนฟิล์มที่มัน mass มาก
คนดูแบบเยอะมากเป็นแสนๆอ่ะ เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยต้องต่อยอดเราก็แบบไปดูคำโปรย
ไปเห็นของ
ของก๊อฟ
ช่องพี่ก๊อฟมาเยือน
ก๊อฟแม่งใช้คำว่าโกงโกงโกงกูเอาโกงบ้าง
โกงวิธีถ่ายรูปอะไรก็ไม่รู้
โกงโกงโกง กูก็เลยเอาบ้างโกงเป็นไงล่ะ <laughs> คนแทบไม่ดูเลย
นี่
นี่ดีกว่า
ภูมิใจนำเสนอ
อันนี้เป็นอันแรกของปะอันแรกปะ
Art History เอ้ยอันแรกเป็นโกดาโคม
อ๋ออันแรกเป็นโกดาโคมปีที่แล้ว
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นแบบเป็นคนอ่ะอันแรกวิเวียน
Vivian Maier Art History
ต้องยกความดีความชอบให้พี่ซันและ editor
เนี่ยทำให้เราเหิมเกริมว่า
เหิมเกริมว่าอ๋อคนคงชอบสินะ
เหิมเกริมว่า เรามาถูกทางแล้ว Art History นี่แหละ 60,000 นะตอนนั้น 60,000 สำหรับเรามันก็เยอะแล้วแหละปรากฏว่าแม่งยิ่งทำยิ่ง
กราฟดิ่งอะพี่ซัน
แม่ง เหลือ 2,000 ล่าสุด <laughs> ทุกครั้งที่มีคนเจอพี่ก็จะแบบชอบ Art History มากเลยครับ เป็นคำพูดติดปากของทุกคนก็ณปัจจุบันนี้เราก็ไม่ได้ทำแล้วเนาะเราไม่ไหวจริงๆ เห <laughs> นื่อยกันนี้ก็เป็น Vlog ที่พี่ไปถ่ายที่เมืองนอกแหละแล้วก็เป็น
อุ้ย
แต่เป็นคลิป Vlog ที่คนดูเยอะ
แต่อันนี้ต้นชอบนะภาพเอเซตนี้มันสวยอะ
อันนี้พี่ไปถ่ายที่หาดชายหาดเขาอ่านว่าอะไรวะ The คือ อะไร
The Heck
The Hague จำได้ปะพี่จำได้
จำได้เพราะมันสวย
The Hague The Hague เดือดมากเพราะว่าในวันเดียวกันมีทั้งฝนตกแดดออกลมแรงสลับกันไปมาแล้วลมแรงคือไม่ใช่แบบลมแรงธรรมดาลมแรงระดับกลางทะเลทราย
สวยมาก พายุใช่ไหม
<laughs> ถ้าดูในคลิปจะเห็นเลยว่าโหตัวจะปลิวอ่ะ คลิปต่อมาก็อันนี้คนดูเยอะ
อุ้ยอันนี้ภูมิใจนำเสนอ
7ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับกล้องฟิล์ม7ความเข้าใจผิด ของกล้องฟิล์มถูกไหม
ถูกค่ะ
โอเคไอคนถ่ายทั้งหมดเนี่ยความเข้าใจผิดอะถ่ายเสร็จแล้วมันก็ยังเข้าใจผิดอยู่ดี
ไม่แต่อันนี้เป็นคลิปที่ <laughs> คิดสคริปต์นานมาก
นี่เป็นช่วงแรกๆที่เติ้ลทำงาน
อยู่
อันนี้
โห
Vlog
นานขนาดนี้แล้ว
ตามหากล้องฟิล์มที่คลองถมคนที่คลองถมทักเลยนะบอกทำให้คนมาซื้อที่คลองถมเยอะ
เป็นแบบพวก ambassador เรื่องการท่องเที่ยวในกรุงเทพ
ก็ตามหากล้องฟิล์มอ๋ออันนี้อันแรกว่ะ
อันแรกเลยก็ถึงบอกว่าแบบทำไมมันเร็วจัง11 เดือนที่แล้ว
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่อันที่ใช้ได้
อ๋อ
<laughs> อันนี้คืออันที่จบท้ายแล้วพี่ก็ปาลงถังขยะใช้ไม่ได้
อ้วน ที่มันจะระเบิดอะ
อันนี้เป็นอันที่สองที่เราเริ่มรู้สึกว่าต้องมีอะไรแล้วล่ะ
Art History
Art History นะครับอันที่สามป่ะ
ที่เป็นคน
ที่เป็นคนแล้วแบบพี่มั่นใจมากเพราะแบบ proudly to present มาก
เฮ้ยแต่คนนี้ต้นชอบมากซึ้งน้ำตาแทบไหล
ใช่ซึ้งใครๆก็บอกแต่ยอดวิวเป็นไง
อันนี้ยอดวิวว่าเยอะอ้าวไม่เยอะนี่
หายไป <laughs> ใช่อะดิ
คุณลุงบิลคันนิงแฮม
ใช่
เดี๋ยวเราจะขึ้น insert อยู่ดีใช่ไหมพี่ซันต้องแบบว่าดีดนิ้วแล้ว insert มาแบบ
มันทำให้เสียกำลังใจเราก็แบบว่าเราทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะใครยังไม่เคยดูก็ย้อนกลับไปดูอันนี้เป็น
ใช่
Art Talk เราจะเริ่มพยายามหาศิลปินที่แบบเขามี direction ของตัวเองชัดเจนเลยเรานึกถึงเป้ก่อนเรารู้สึกว่าเป้มีทิศทางที่ <laughs> ชัดเจนเป้บอกก็อยากดัง <laughs> อันต่อมาเป็นคือเราเริ่มแบบทดลองรีวิวกล้องเป็นเกมโชว์บ้างก็เลยชวน ส้มมารีมาเล่นจนทุกวันนี้ส้มมารีก็เลยไม่คบเราเลย <laughs> ก็เอากล้องโพลารอยด์มาเล่นกัน
ใช่ใช่
แล้วปิดตาแล้วก็ถ่ายอะไรเงี้ย
แต่เลอะเทอะจำได้เลอะเทอะมาก
เลอะเทอะ เละเทะด้วย
แต่ก็สนุกดีคนเล่นนะสนุกนะแต่คนดูไม่รู้
แล้วก็อันนี้อะไรวะ
อ๋อเทคนิคถ่ายสี
อันนี้ก็แบบ
ดราม่าดราม่าขั้นหนึ่ง
อันนี้ดราม่าขั้นที่หนึ่ง คือรู้อยู่แล้วแหละว่าทำอะไรอย่างนี้มันจะดราม่าพี่ก็เลยแบบเอาสองคนเอาเติ้ลกับปอเป็นบังหน้ากลายเป็นผู้หญิงมันก็จะดู
ใช่
soft หน่อยสอนมันใช้จริงๆแล้วใช้ Ricoh GR3 ไปฝึกถ่ายสตรีทกัน
อ่าสอนถ่าย
จะเห็นว่ามันไม่ได้ยากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆสนุกนะแบบว่าเอ้าไม่มันแอบสนุกดีแอบถ่ายคนอ่ะคงสนุกเพราะปกติแม่ถ่ายอย่างนั้นมั้ง
ใช่ ต่อมา <laughs> เป็นการกลับมาของอีฟซีรีส์
พี่อีฟและพี่อ้น
<laughs> ซึ่งแบบมากี่ครั้งก็แบบคนดูน้อย <laughs> ทั้งที่ช่องมันแม่งมีล้าน sub เรา หวังจะพึ่งมันนะเราต้องได้จากมันมาบ้างแต่พอมาอยู่ช่องเราเหลือหมื่นวิว
อ๋อ ไม่แบบสนุกดีอ่ะเวลาเขามา
แต่เราอะสนุก <laughs> แต่คนดูไม่ดูอันนี้เป็นเนี้ยเป็น how to มือใหม่ต้องรู้อันนี้สอนโฟกัสกล้องฟิล์มหลายๆแบบบางทีคนก็ไม่รู้ชอบถามพี่ว่าแบบถ่ายรูปออกมาแล้วโฟกัสไม่ชัด
เวลาคนเราอะถ่ายรูปไม่ชัดหรือเบลอก็ search Google เราก็ได้ไหมไม่ใช่แบบว่าเอะอะก็ทัก inbox มาถามเพจเนี่ยมีคลิปเนี้ยก็เข้าไปดู
จริงๆแล้วการเริ่มต้นของเรื่องพวกนี้ตั้งแต่บล็อกพี่เลยนะคือเวลาใครถามพี่ก็จะ copy <laughs> โยนคือการแก้ปัญหาของพี่คือการเขียนบล็อกนี่คือจุดเริ่มต้นอันนี้เป็นเทียบสีฟิล์ม Kodak Color Plus กับ Kodak Gold 200 อันนี้คือในตอนที่ Color Plus มันถูกอยู่นะตอนนี้มันแพงกว่า Gold แล้ว อันต่อมาเป็นกอล์ฟมาเยือนครั้งที่2นะ ครั้งแรกเราไปเจริญกรุงกับก๊อฟนี่เราจะแบบเหนื่อยมาก <laughs> เพราะมันจะเป็นมนุษย์ active alert อะไรเงี้ยเวลาอยู่ช่องมันก็จะถ่ายน้อยไงเพราะมันเป็นพิธีกรแต่พอมันอยู่ช่องเรามันแบกมาเป็นกระเป๋าเลย
alert
<laughs> มันมีทุกเลนเลย
แต่
อันนี้แบบไปถ่ายข้าวสารถ่ายกลางคืนแล้วปรากฏก๊อฟเขาก็เอาแฟลชทอยเลยทุกอย่างมาเล่นแต่ใช้กล้องไลกานะอันนี้อันที่3เราก็แบบไม่ยอมแพ้
Artistry
Artistry อันที่4ตอนที่ 4 เรารู้สึกว่าแม่งสงสัยมันไม่
ต่อจากบิลคันนิงแฮม
mass พอเว้ยเล่าไลกาแม่งเลยอันเนี้ยแม่งขายแน่ๆคนต้องดูเยอะเป็นไง 36,000 ก็เราก็ยังรู้สึกไม่ท้อถอยเว้ย มันอาจจะยังไม่พอ
เออไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน
ไม่รู้อะมันก็ drop ลงไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็แบบเริ่มทำคลิปที่แบบ mass mass แต่ละส่วนตัวคือแบบว่าอยากทำคือมัน mass แต่มันอยากทำเพราะว่ามันมีคนชอบถาม
ว่า
มีงบ 3,000 ซื้อกล้องอะไรดีคะเราก็แบบได้ถือเงิน 3,000 จริงๆคือถือเงิน 3,000 อ่ะแล้วก็เดินเข้าเมกาเลยคือถ้าเกิดเกินก็ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
ไม่จริงๆคือมันเกินหมดเลยนะ
เกินทุกตัว
3,500ทุกตัวนี่คือไปต่อเขา
ไปต่อ <laughs> ใช่พอเราซื้อเสร็จเราก็ออกมาเดินรีวิวเลยก็เลยเป็นคลิปแรกแล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกดี
ไม่เครียดไง
มันไม่เครียดแบบได้กล้องมาแล้วก็ไปรีวิวเลย
ไม่แต่คนน่ะชอบเข้าใจพี่ซันผิดว่าจริงๆที่พี่ซันถ่ายอย่างเงี้ยมันคือการ test กล้องเฉยๆบางคนก็บอกแค่นี้ก็เรียก
ใช่
street หรอครับ
ไม่ใช่นะ
มันไม่ใช่นะ
พี่ถ่ายไปตามเรื่องตามราวนะ
แบบแค่ test กล้อง
คือนี่เป็นครั้งแรกที่พี่ใช้กล้องตัวนั้นเนื้อออกมา
อ่า
บางทียังไม่รู้เลยว่าแบบออกมาแม่งเสียหรือเปล่าอันนี้คนดูเยอะ เกือบแสน
อ๋อใช่ใช่จำได้ไหนเท่าไหร่เกือบแสน
80,000
80,000
ณเวลานั้นอันนี้คือ Proudly to present อันนี้คือก่อนที่จะโควิดเลยจำได้รีวิวจากร้านล้างฟิล์มเนี่ย
อ๋อ ใช่
ไหนถ่ายกัน2วันนะคือเป็นคลิปที่เหนื่อยมากแล้วก็กะว่าคนต้องดูเยอะแน่ๆเป็นไงครับก็ไม่เยอะอีกแล้ว <laughs> คือบางทีมันกะอะไรไม่ได้เนาะ อันนี้ <laughs> Artistry
เรายังไม่ยอมแพ้
เรายังไม่ยอมแพ้
อ้าวอันนี้ทำไม drop อีกแล้วที่เป็น Leica กลับไปคนแล้วกัน
กลับไปคนใหม่ซึ่งคนเนี้ยพี่แบบเป็นคนที่พี่ชอบมากนะ
เขาคือ เออ ใช่พี่ซันพูดถึงบ่อยมากโยชิฮิสะเนี่ย
เขียนว่าแบบ Olympus คนน่าจะแบบเฮ้ยบ้ากล้องก็ต้องชอบอะไรอย่างเงี้ยจนณบัดเนี้ยมี 20,000 วิว <laughs> ก็เนี่ยจะไม่ให้เลิกทำได้ยังไงวะ
เฮ้ยตอนนึกว่ามันจะเยอะกว่านี้ คือคนตัดเหนื่อยมากนะเอาจริง
แล้วมันต้องใช้ energy ไงไม่งั้นแบบคนจะแบบไม่สนุกนะมันก็ต้องแบบเล่นใหญ่อะไรเงี้ย เป็นตอนนั้นยังเป็น photo walk ยังไม่เป็น everybody shoot
อืม
มันก็ยังแบบเดินถ่ายเล่นๆอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่
นี่เริ่มอ่ะ ชอบพูดแทรกอีกแล้วอ่ะ
แล้วมาชอบมาว่าพี่ว่าแบบเวลา talk พูดแทรกอันนี้แม่งพูดแทรกหนักกว่ากูอีกก็คือพาโอ๊ตไปถ่ายที่ม.รังสิตเหมือนพากลับไปเยี่ยมที่ให้เขาเล่าให้ฟัง
ถิ่นเก่าถิ่นเก่า
ถิ่นเก่าแล้วก็ได้เดินถ่ายรูปแล้วโอ๊ตก็จะแบบขึ้นชื่อเรื่อง Leica ไงก็จะแบบ เอา Leica ไป test กันด้วยว่าแบบมันทำอะไรได้บ้างทำไมต้องซื้อวะ Leica อะไรอย่างเงี้ย
ใกล้จะโควิดแล้วอันเนี้ย
ใกล้มากเลยล่ะคือเดินไปในมหาลัยอ่ะมีเด็กใส่ไอ้นี่แล้วแมสแล้วก็มาถึงสุดยอด
คลิปที่พุ่งขึ้นมา
คลิป ที่คนดูมากที่สุด
อาทอ
ตรงนู้นตรงนู้น <laughs> อะไรเนี่ย จะเรียกว่าเป็น pattern หรือเราเริ่มจับทางของ Art Talk ที่ชัดเจนขึ้นมากๆเลยอะ รู้ว่าจะคุยอะไรอะไรเงี้ย คือด้วยความที่เราสนิทกับมันแล้วก็เราก็เลยคุยในเชิงลึกพอสมควรทั้งหลินทั้งตั้ง
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
560,000นี่ตอนนี้ก็เข้าสู่โควิดจริงๆแล้วเลย
อ๋อ
ตอนนั้นเราก็แบบจนเลยทีนี้แบบเฮียทำไงกันดีวะชิบหายแล้ว
เริ่มมีไลฟ์ขายของแล้วด้วย
ตังก็ไม่มีอะไรเงี้ยแบบ ชิบหายไว้ป่วงกันหมด เราก็ตอนแรกนี่คิดคอนเทนต์ที่แบบว่าโอ้โหอันนี้แม่ง คอนเทนต์นี้เด็ดมาก โควิด -19 ถ่ายรูปกล้องฟิล์มที่บ้านยังไงดี
อืม
create ชิบหายไว้ปวงกันใหญ่เลยเอาแก้วมาอะไรไม่รู้ รับรองคลิปนี้
แล้ว
ทุกวันนี้ยังหมื่น <laughs> รู้สึกเสียใจมากนอกจากว่าจนแล้วอะยังไม่มีคนดูอีกด้วยไม่ไหว
นี่ตอนนี้ก็ขายเสื้ออ่ะแทรกตอนนี้แหละอ่ะ
เนี่ย
I am an artist I am not a criminal แปลว่าอะไรพี่ซัน
หมายว่ากูเป็น artist นะไม่ใช่ YouTube อะไรมารยาทโว้ย แล้วนี้อันนี้เราก็ไม่ยอมแพ้นะครับ สำหรับ artistry นะเราก็เรียกว่า
โอ้ย
เอาไม้ตายมาเลยคือโรเบิร์ตคาป้านะแบบ
อ้าวได้ข่าวคุณก็ชอบนี่
อันนี้ดีมากชอบโรเบิร์ตคาปาแล้วมันอินนะเหมือนแบบเหมือนดูหนังด้วยอะ
เหมือนกัน
ชีวิตแม่งเหมือนดูหนัง
ประวัติเขาอะ
อ๋อ
แล้วเป็นไงคนดูทุกวันนี้ยัง 16,000 อยู่
มือ
<laughs> น้อยลงไปเรื่อยๆคิดว่าจะ educate ไง
มัน educate แหละแต่คนบางคนเขาก็ไม่ต้องการ
คนที่ดูก็เป็นแบบเนี้ย
<laughs> นี่มึงนี่อย่าชมตัวเองไม่ได้ยังมึงจะมาบอกว่าตัวเองฉลาดเงี้ย educate เงี้ยมันต้องให้คนอื่นชม อันนี้คือแบบ
พอสักที
เอาไม่ได้อยู่ล็อกดาวน์อันนี้ล็อกดาวน์เลยเราก็เลยคิดคอนเทนต์ที่แบบว่าอ่ะเดินไม่ได้ก็ได้ตั้งโจทย์ว่าแบบพี่จะตื่นทุกเช้าเวลาเดิมแล้วก็ถ่ายรูปจากในรถเพื่อจะเก็บมุมมองของพี่ในเมืองทอง3วันติดแล้วก็เอามาเรียงรูปให้ดูเพื่อจะเป็นไกด์ให้ดูเขาไม่ให้ลงไปเดินอ่ะแต่เราอ่ะสามารถถ่ายรูปได้นะ อันนี้ก็ ต่อไปนี้พี่ยังก็ไม่ยอมแพ้อีกนะ
อาร์ติสซีอยู่
Artistry พี่ก็ยังไม่ยอมแพ้อีกพี่รู้สึกแบบเรื่องนี้แม่งโคตร mystery เลย Mexican Suitcase คือฟิล์มที่แม่งหายไป50ปีอ่ะคนดู 12,000
มันกราฟดิ่งแหละนี่ว่า
คือคลิปนี้มันต้องดูโรเบิร์ตคาปาเราถึงจะมาดูคลิปนี้ใช่
แล้วมาดูอันนี้ อันนี้เรามาอันนี้แบบก็เหมือนกันถ่ายตอนนั้นเขาก็ยังโควิดกันอยู่ยกกันไป3คนไปสอนถ่ายสตรีทอยู่บนรถกฎคือห้ามลงแม้กระทั่งกินข้าว
ได้ว่าถ่ายเสร็จคือแทบอ้วกคนขับก็คือขับแบบไม่ใช่รถเมล์รถตู้อะรถตู้ที่ขับแบบกระชึกกระชึกแล้วหยุดอะเราคิดจะจอดก็จอดแล้วอะไรก็ไม่รู้
อ้าวคนขับรถที่จะจอดมึงก็ต้องจอด
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ไม่เมื่อกี้ยังพูดไม่หมดเลยคือใช้มือถือถ่ายไงอยู่ในรถ
ฮะมีอะไรอีก โจทย์มันจะเป็น architecture
มันก็จะง่ายหน่อย
ต่อไปอันนี้คือเป็นช่วงที่แบบเหมือนโควิดมันซาลง
เฮ้ย เปล่าเพิ่งนึกได้ว่าโดมิโนลด 50% หรือเปล่าวันอังคาร
โหนี่แม่งโปรโมทสุดๆเลยนะ
ไม่เพิ่งนึกออกพิซซ่าไหม
อันนี้เป็นช่วงที่แบบว่าโควิดเริ่มจางแล้วแบบคนเริ่มแบบโอเคกับการออกไปถ่ายรูปเขาให้ยืมกล้องเราก็แบบว่าขับไปรับกล้องแล้วก็ขับไปลองเลยอ่ะไปเทสเลยจำได้ว่าแบบมีความสุขมากเหมือนปลดปล่อยอ่ะนี่จริงๆพี่รีวิวกล้องดิจิตอลได้ด้วยนะกูรีวิว G7X อ่ะ Mark III นะคนดู 20,000 นะอันนี้รีวิวกล้อง Nikon
อันนี้จำได้ว่าจะเป็นลมตอนนั้น
ยังพูดชื่อไม่จบเลย
ขอโทษค่ะ
คอน 28 Ti แล้วนี้ไปตลาดอะไรนะ
มันไม่ใช่คลองเตยไม่ใช่พระประแดงไม่ใช่อะแต่มันอยู่ตรงแถวๆนั้นอะช่างมันเถอะ
พระประแดงไม่ใช่ เอาเป็นว่ามันก็เป็นการถ่ายรูปที่สนุกของพี่ครั้งหนึ่งแล้วก็ร้อนมากจนแบบไม่ไหวแล้วโว้ยอะใส่แมส
จะเป็นลม
ก็จะเป็นลมเป็นลมไม่พอก็ตีกันอีก <laughs>
เอาหงุดหงิดกัน
หงุดหงิดอะทะเลาะ
อ๋อทะเลาะกันเพราะว่าอากาศร้อน
อากาศร้อนเหมือนหมาบ้าช่วงนั้นตีกันบ่อยเพราะว่ามันร้อนอันนี้เป็น test ฟิล์มทำไม Portra 400มันถึงแพงกว่าฟิล์มสีทั่วไปนี่มันดียังไง ทำไมมันถึงแพงขนาดนั้นอะไร
สี่ถาดใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่อันนี้ก็ชอบอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่แบบเป็น Membership ตอนนั้นคือจะเลือก Membership 9 คน
8-9 คน
ประมาณนั้นน่ะเลือกมาจากแบบ Membership ทั้งหมดเราจะไปเยี่ยมถึงบ้านเลย ไปเอาของไปให้เราก็ได้ไปเจอกลุ่ม Membership ของจริงนะครับเขามีความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยก็น่ารักดีเป็นคลิปที่น่ารัก
ไหนพี่ซันแป๊บหนึ่งนะเอาไซส์ใหญ่สุดเลยเนาะ
ยังไม่จบอีกเหรอเรื่องพิซซ่าเนี่ยอันนี้เฮี้ยมากอันนี้ขอเล่าพี่ไม่พูดเรื่องส่วนตัวแล้วกันนะ เรื่องส่วนตัวก็เรื่องนึงคือเป็นคลิปที่แบบอุ้ยลุยถ่ายฝนตกจริงๆอ่ะ
เปียกเป็นหมาเลยตอนนั้นอะ
เปียกไม่เท่าไหร่ปรากฏว่าไมค์ไม่ได้เสียบ
อ๋อจำได้แล้ว
โคตรเหี้ยไมค์ main เลยอ่ะแต่พี่อ่ะถือ Osmo แล้วเสียบไมค์ shotgun เอาไว้ตลอดก็เลยโชคดีที่ <laughs> ไมค์ shotgun อันนั้นสามารถเอามา sync ได้อันนี้ก็เป็น Yashica X 35 cc
โอ้ยตอนนี้ก็ตีกันเหมือนเดิม <laughs> ใช่ตอนนี้ตีกันหน้าบูดหน้าบึ้งเลยในคลิปอะเติ้ลจำได้ทะเลาะกับพี่ซันคลิปเนี้ยตอนถ่าย
เหรอตี เหรอ เหรอ ตอนเช้านี่มันเช้าไป
ใช่ใช่ เช้าไปก็เลยหงุดหงิดไปหน่อย
กล้องนี้ซื้อที่คลองถม
ได้ที่ไปซื้อแล้วฟุตก็เหมือนมีอะไรสักอย่างไปถ่ายแก้ด้วย
ต้องไปถ่ายแก้อีกแล้ว
ฟุตตอนที่ถ่าย
มันหายฟุตมันหาย
ตอนที่ไปซื้อกล้องจากร้านฟุตตอนที่อยู่หน้าร้านเลยอะค่ะ
หายอันนี้โอ๊ตชวนไป Wildlife
ไปถ่ายเบื้องหลัง
อันนี้เราก็ไปถ่าย
เออไปเจอพี่ลุลาเฮ้ยตัวจริงเขาน่ารักนะหมายถึงว่าเขาตัวเล็กอะ
นี่ตัวใหญ่เป็นลูกตัวใหญ่ อันนี้วันสกาล่าปิดซึ่งแปลกใจมากคือไปแล้วแบบ ทำไมทุกคนทักว่า <laughs> เรารู้ได้แบบคนรู้จักเยอะบางคนก็แบบว่าก็แบบมองแต่ว่าไม่กล้าเข้ามาทักอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เอาอีกแล้วอ๋อ ใช่ใช่
อันนี้ก็ยังไม่จบนะครับสำหรับ Art History นะครับ ก็ยังทำต้นกำเนิดกล้องโพลารอยด์เป็นไง 7,000 เราก็เข้ามาสู่ Everybody Shoot ตอนที่1เราเริ่มคิดแล้วว่าเราอยากทำโปรเจกต์ที่แบบคล้ายๆเกมโชว์อ่ะแล้วก็เชิญคนมาเล่นโดยที่แบบมันมีโจทย์แล้วพอถ่ายรูปออกมาแล้วมันยังไงก็สวยก็เป็นน้องไนซ์สนุกดีสวยดีได้รูปที่สวยดีคนดูก็ไม่ได้เยอะมากแต่ก็โอเคอยู่ในระดับที่ใช้ได้อันนี้ Art Talk เริ่มซีเรียสพี่ชัยปรากฏว่าเราก็คิดว่าคนจะดูเยอะนะก็ไม่เยอะเยอะทุกวันนี้ 9,000 อยู่เลย แต่อันนี้สิคนดูเยอะเลย Everybody Shoot ตอนที่2มวสุ
อ๋อ
48,000
อื
<laughs> คนยอดดูทะลุทะลวงเลย เป็น Everybody Shoot ที่ทำให้เราอยากทำต่อ <laughs> คือเราอยากทำต่อตอนที่ 3 ทันทีเลย ข้ามนะครับ อันนี้ใค
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
รมาคอมเมนต์พูดถึงเรื่องนี้เราก็จะกดหัวใจให้
เราอ่านหมดแหละจริงๆ
เราอ่านหมดเราอ่านหมด อันนี้ลูกค้าแหละ <laughs> บอกกันตรงๆ Ricoh นะครับ GR3 คนดูเยอะนี่ เนี่ย ลูกค้าควรจะเข้าดู เรารีวิวทีกล้องดิจิตอลนะ รีวิว 35,000นะ วิวอะ Nikon Canon Sony ต้องเข้าแล้วนะ คือสุดท้ายของ Art History ที่แบบ ไม่ไหวแล้วโว้ยอ่ะ
เศร้า
Pop Art
อืมคือ pop art เป็นอันที่ตั้งใจทำมาก
ใช่ เป็นไง 3.9 พันวิว <laughs> ดีสุดตั้งแต่ทำมาเลยนะ
ใช่
แต่น้อยที่สุดตั้งแต่เคยทำมา ตอนนั้นเราโดนกระแส โดนดราม่าเยอะ เราก็เลยต้องแบบเบรกไป อันนี้เราก็ชอบคือมันเป็น vlog ที่ไปถ่ายให้โบกี้
อ๋อ งานเปิดตัวอัลบั้ม
โบกี้
ของโบกี้ไลออน
นะครับ
อ่า
ศิลปินคนไหนที่น่าสนใจเนี่ยมาชวนได้นะ Everybody Shoot 4 นะครับ อันนี้แบบสดใสร่าเริงน้องรีเกต ดูเหมือนจับทางได้มากขึ้นเนาะเริ่มรู้สึกว่าสนุกขึ้น น้องน่ารักด้วยแหละ <laughs> ช่วงหลังๆนี้ เราก็เริ่ม get แล้วว่าเราจะทำอะไรเนาะ เอาโอ๊ตมา talk ชัดเจนเลยว่าเราจะต้องคุยในแบบที่คือเหมือนเรา research ทุกอันเลย แล้วก็หาความเป็นตัวเราเองแล้วคุย คอนเซปต์มันคือแบบคุยแบบ relax เหมือนเพื่อนมาเยี่ยม แต่คุยกันแบบจริงจังทำความรู้จักจริงจัง deep เลย คนก็ดูเยอะเลยอันนี้ก็200,000กว่าวิว อันนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นสิ่งที่พี่อยากทำมาก ก็คือสารคดี vlog นะครับ Invisible Wolf Lomosonic ก่อน เพราะว่ารู้จักมือกลองออโต้ก็ต่อมาก็เลยได้ทำมี Polycat แล้วก็ล่าสุดเดี๋ยวคอยดูเร็วๆนี้ครับ
จริงๆพี่ซัน proud มากเลยนะ
proud มาก
ควรจะไปกดดู
talk อันนี้เป็น scrub ก็คนดูไม่เยอะ แต่ว่าเอาใจตัวเองแหละ มันเป็นการได้ฝึกของพี่เลย คุย2 ชั่วโมง เหมือนแบบเจาะให้ได้ประเด็นที่คนอื่นไม่เคยคุยกับเขาอย่างมาถึงว่าพีเจ พีเจนี่ก็คนดูเยอะ หลังๆก็เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบ เราจะแบบพยายาม minimize มันให้เหลือแต่ที่เราสนใจ อย่างเช่นแบบรีวิวหรือ how to หรือแบบ talk อะไรอย่างเงี้ย คือจะลด ความหลากหลายลง อย่าง Art History ที่บอกเนี่ย เราก็หยุดทำเพราะว่า มันเปลืองทรัพยากรอ๋อ Everybody Shoot 6 อันนี้ฟ้าสาริกานี่สนุก
ที่เพิ่งถ่ายไป
ใช่ อันนี้ก็เริ่มจับทางถูกแหละ ฟ้าสาริกานี่เริ่มสนุก talk เราก็เริ่มมี อันนี้ Rap Against Dictatorship อันนี้เราเริ่มแบบในมุมของการเมือง
อืม
ในมุมอื่นๆมาทดลองแล้วก็ทดลองคุยในหลายๆแบบเนาะคนดูอาจจะยังไม่เยอะเรื่อยๆ
แต่คือแต่ละคนที่เราชวนมาคือเราอะสนใจอยู่แล้วด้วยแหละ
ก็ สำหรับปีหน้าเนี่ยหลักๆอ่ะคอนเทนต์เราก็จะมีรูปแบบน้อยลงแต่เข้มข้นขึ้นทำให้มันเรียกว่ามันหลุดออกจากกรอบ เดิมๆอย่างล่าสุดเลยคือ มันจะมีโลโก้ใหม่
พูดขนาดนี้ต้องเสร็จแล้วแหละ
มันต้องเสร็จเลยเพราะคลิปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะคลิปนี้มันจะขึ้นมาเลยปุ้มเป็นโลโก้ใหม่สีทุกอย่างจะเปลี่ยนหมดเลยเปิดดูเลย YouTube ตอนนี้ใหม่หมดเลย
วันหยุดนี้ต้นไม่ทำอะไรเลย
กูว่าต่อให้มันไม่หยุดเลยมันก็ไม่เสร็จ ไม่รู้เว้ยบอกไปแล้วอ่ะ
ขายของหน่อยขายเสื้อ
เพื่อความอยู่รอดของพวกเรานะครับก็นี้ เสื้อนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชัน1
เสื้อนี้คือลายมาจาก
รูปถ่ายพี่เองได้รางวัล มาจากทั่วโลก
ต้องให้คนอื่นเขาชม
<laughs> คนตีนนะ ไม่ธรรมดาเราจะมี merchandise ออกมาเรื่อยๆ
ไม่ใช่ไดแปลว่าอะไร
ของชำร่วยมันใช้แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้มันแปลไทยทุเรศทุเรศ
ของที่ระลึกอะ
เออของที่ระลึก
ของชำร่วย
อ๋อเหรอของชำร่วยแปลว่าอะไร
ของที่ระลึกไง <laughs> ปีหน้าติดตามพวกเรานะครับแล้วก็อย่าลืมสมัคร Membership Level 2 นะจะมีของชำร่วยให้ฟรีๆ
ไม่ merchandise กับของชำร่วยมันคนละอย่างกันไม่ใช่หรอไม่ได้แปลว่า
ใกล้
merchandise เหรอ จะจบยังไงอะคนที่ดูช่องอะจะรู้ว่าช่องเรามันจะมีความอะไรอะที่ไม่เหมือนช่องอื่น
ลบออกไปทั้งที่พูดไปอ่ะ
ก็หิวอะตอนนี้ อีกแป๊บนึงคือโดมิโนขับมาแล้วก็จบได้เลย
ไม่
747 บาท
ไปหยิบกระเป๋าในกระเป๋าตังค์พี่เลยไม่ต้องอยู่หรอกตรงนี้ไป
อะไรก็ไม่รู้
ก็ติดตามนะครับสำหรับ
ตัดกล้องด้วย
2021 นะครับก็จบนะครับสำหรับคลิปดีๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนี่ยช่วยกดต้องมีแล้วนะเนี่ย
ใช่ใช่บางคนไม่รู้ว่าเรามีเพจของช่องด้วย
โอเคนะ
อย่าลืมกดพูดด้วย
Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ชื่อช่องอะไร
Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่ทำให้อาร์ตมันป๊อปนะครับ ไม่ไหว